สวัสดีครับ นี่อยู่กับช่างแบงค์นะครับผม นี่วันนี้ ออกมาส่งงานอีกแล้วครับผม วันนี้มาส่งหลังเล็กนะครับผมเป็นศาลานั่งเล่น นะครับผมศาลานั่งเล่นครับผมลูกค้าอยู่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่ ครับผมวันนี้ได้เอาลงเรียบร้อยครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นะครับผมนี่ ลูกค้าได้ขึ้นนั่งเรียบร้อยครับผมนี่ อันนี้บ้านลูกค้านะครับนี่ <laughs> ครับผม นี่สวยๆนี่อันนี้ขนาด ชายคาจะ3x3นะครับหลังนี้ ครับผมขนาดพอดี นี่จะเป็นที่นั่ง3ด้าน ด้านหลังจะเป็นชิงช้าครับผมนี่ คุณลุงนั่งสบายเลยเนาะครับผมสบายไหมครับ สบายนะครับโอเค <laughs> นี่นั่งชิงช้าครับผม นี่หลังนี้ปกติจะไม่มีชิงช้านะพอดีหลังนี้ลูกค้าสั่งให้มีชิงช้าแล้วก็ต้องการที่วางแก้ว ครับผมเราก็เลยทำพื้นยื่นออกมาจากตัวเสานิดนึง ครับผมเพื่อรองรับชิงช้า พื้นที่ด้านในก็จะได้โล่งครับผม นี่ครับผมอันนี้เรายกพื้นสูงบันได1ขั้นนะครับ นี่สวยๆครับผมเสาใหญ่ๆตัวนี้ ครับผมหน้าจั่วเราก็จะทำเป็นลายพระอาทิตย์นะครับ ตัวนี้เนี่ยครับลายพระอาทิตย์สวยๆ แล้วก็ใส่จั่วแหลมนะครับผมหลังคาเรามุงด้วยเชอร่า ตัวนี้ครับผม นี่ ครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมทางช่างแบงค์0879575737นะครับผมนี่เป็นหลังเล็กๆขนาดพอดีพอดี ครับผมราคาจับต้องได้ไม่แพงแน่นอน ครับผมนี่ ครับผมดูหลังคาครับทรงจั่วทรงไทย ลายพระอาทิตย์สวยครับผมหลังนี้ครับผมมีชิงช้าด้านหลัง นี่ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม นี่ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม ช่างแบงค์สวัสดีครับ